กราบสวัสดีสายทุกท่านด้วยครับผมผม เอ บี ที เอช และซึ่งตอนนี้ผมเนี่ยจะมาสอนหา skin ในแบบ Forsaken อีกแล้วนะ ก็เป็น skin เอ่อ Aubree เนาะไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่า รูปร่างลักษณะ skin ก็จะแบบประมาณนี้ครับผมเป็น skin จากเอ่อ creepypasta อะไรสักอย่างหนึงไม่รู้มันเรียกว่าอะไรอ่ะมันมันมันเรียกว่า อาร์ เอ จี ก็บอกนะผมผมจำไม่ได้ละนั่นแหละ ขั้นตอนแรกครับ กดที่ shop ขั้นตอนที่ สอง มาเลือกที่ noob ขั้นตอนที่ สาม กดเข้า skin ขั้นตอนที่ สี่ แล้วก็เลื่อนลงมาอ่าแล้วก็เจออ่า skin I has a face rune นะครับผม ขั้นตอนที่ ห้า กดซื้อครับ ซึ่งซื้อเนี่ยมันจะได้รวมทั้ง สอง skin นะครับผม skin I has a face rune แล้วก็ Aubree ก็สอนแค่นี้แหละ ผมแค่สอนไอคนที่มันไม่รู้ว่ามันหา skin นี้จากไหน ช่วงท้ายคลิปครับ ใครเห็นปุ่ม Subscribe ไหมครับ กดให้ด้วย ทุยกดด้วยให้หน่อยครับ แค่นี้แหละ ไปละ
ห้ามหกไปต่อปริญญาตรีไม่ได้แล้วแต่ชีวิตมึงนะกูขี้เกียจพูดแล้วนะ แล้วแต่ทำอะไรก็ทำมีอะไรทำก็กลับมาอยู่บ้านเลี้ยงโดมเลย ตู้ ตู้ จ่ายตังค์ให้วันละร้อย ตู้ ตู้ บอกให้อ่านหนังสือนี่อยากเรียนจะตาย ไม่มีความรับผิดชอบอะไรสักอย่างอ่ะ ตู้ ไม่ต้องนอนท่านี้มันปวดคอ ตู้ เอามา เลิกดู สามทุ่มแล้วก็นอนเลย
ตู้ ตู้
มามึงเอามาเลยไม่ต้องเล่น
ไม่
ตู้ตู้
อะไร
โทรศัพท์ไม่ต้องเล่นละหมดเวลาดูมา
ทำไม
ก็นอนเล่นกับน้องเลยไม่ต้องดู โอ้ยอ่านหนังสือดูหนังสือไม่ดูหาอะไรสักอย่างทั้งวัน
ปะฮะฮะ
โอ้โดมไป